มีสังกัดก็คือจะมีข้อดีในเรื่องของมีคนแนะนำทรัพย์ แนะนำเรื่องของสินเชื่อรวมถึงการโอนนะคะลูกค้าแต่ละคนจะมีโปรไฟล์ไม่เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้บางทีถ้าเราทำเองไม่ได้มีผู้ช่วยหรือว่าไม่ได้มีไกด์เนี่ยมันก็จะค่อนข้างยาก แล้วก็อาจจะทำให้เราอะหลุดเคสนี้ไปอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออัชราบุญช่วยนะคะ ชื่อแอมค่ะ ตอนนี้ทำฟรีแลนซ์กับ Bangkok Asset ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นพนักงานประจำบริษัทเอกชนทั่วไปอะค่ะ แล้วก็สนใจด้านงานขาย เพราะว่าไม่มีเรื่องของเพดานรายได้อะค่ะ ก็เลยมาสมัครทำเอเจนต์กับทาง Bangkok Asset อะค่ะ ก็ตอนแรกคิดว่างานตรงนี้จะทำเป็นอาชีพเสริม แล้วก็ควบคู่ไปกับงานประจำอะค่ะ ก็คือตัดสินใจว่าจะมาทำตรงนี้เต็มตัว เพราะว่าอยากจะแบบจัดสรรเวลาชีวิตด้วยอะค่ะ จะได้ดูแลสุขภาพดูแลเรื่องของครอบครัวด้วยอะค่ะ คือต้องการในแนวทางของการ work life balance ประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะ เคสแรกก็คือทางเจ้าของบ้านนะคะ ค่อนข้างจะน่ารัก แล้วก็ทางลูกค้าเองก็ค่อนข้างที่จะแบบ friendly น่ารักเหมือนกันเนี่ยค่ะ ก็คือพาไปดูบ้านปกติ แล้วเขาก็กลับไปคิดประมาณวันสองวันนะคะ เนื่องจากทรัพย์ของบางกอกเองก็คือจะค่อนข้างมีคุณภาพอยู่แล้ว จะมีทีม list ที่แบบคัดคัดบ้านเข้ามาในส่วนของเรื่องราคาทำเลอะค่ะ ซึ่งเวลาเราเอาไปขายมันก็จะแบบทำให้ปิดการขายง่ายอะค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของลูกค้าที่กังวลในเรื่องของการยื่นสินเชื่อค่ะ เขาก็แบบเหมือนกับจะยังไม่เคยกู้ซื้อบ้าน เราก็เลยอาจจะมีการแนะนำไกด์บางส่วน แล้วก็ให้เขาแบบคุยเจ้าหน้าที่สินเชื่อที่เราดีลไว้อะค่ะ ซึ่งก็คุยหลาย ๆ แบงก์ก็คือให้เขาแบบได้ตัวเลือกที่ดีที่สุดอะค่ะ เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจ ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างตั้งใจมากในการซื้อบ้านหลังนี้อะค่ะ ก็คือเขาก็มีความตั้งใจในการเตรียมเอกสารยื่นสินเชื่อก็คือเราสามารถแนะนำไกด์ไปใน way ไหนเขาก็พร้อมที่จะแบบให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอะค่ะ และทางเจ้าของบ้านก็คือน่ารักเนี่ยค่ะ มีสังกัดก็คือจะมีข้อดีในเรื่องของมีคนแนะนำทรัพย์ แนะนำเรื่องของสินเชื่อรวมถึงการโอนนะคะ เพราะว่าการขายบ้านเนี่ยจะมีขั้นตอนที่แบบลูกค้าแต่ละคนจะมีโปรไฟล์ไม่เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้จะมีทีมแนะนำเรื่องของสินเชื่ออย่างบางทีอาชีพพนักงานประจำเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์การยื่นกู้ก็จะต่างกันอยู่แล้วอะค่ะ มีทั้งแบงก์แล้วก็รายละเอียดอื่นๆ บางทีถ้าเราทำเองไม่ได้มีผู้ช่วยหรือว่าไม่ได้มีไกด์เนี่ยมันก็จะค่อนข้างยาก แล้วก็อาจจะทำให้เราอะหลุดเคสนี้ไปอะค่ะ โอกาสการได้โอนก็จะสูงขึ้นถ้าเกิดว่ามีทีมที่ให้คำปรึกษาที่ดีอะค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่กังวลว่าจะทำการขายจะยากหรือว่าจะมีการไปดิวบ้านเข้าอะค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ขอให้แค่เราพยายามเอาไปโพสต์หรือว่าพยายามหา list เข้ามาก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราติดตรงไหนเนี่ยจะมีพี่แขกพี่นุอะค่ะ ก็คือ support อยู่แล้วอะค่ะ สามารถมาเริ่มกันได้เลยนะคะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ